โอ้โห พลิกก็แล้วเปลี่ยนท่าก็แล้วจะนอนท่าไหนไม่ให้มันปวดหลังเนี่ยโอ้
โอ ยลุงข้างบ้านนี่เขาก็บ่นเก่งจังเลยอ้าวลุงวันนี้บ่นเรื่องอะไรอีก
เดี๋ยวคือคนมันง่วงเข้าใจไหมอยากจะงีบแต่มันนอนท่าไหนมันก็ปวดไปหมดเลย
โอ้ อ้าวแล้วทำไมไม่ขึ้นไปนอนข้างบนดีๆอ่ะพี่
กระดูกไม่ดี
โอ้ขี้เกียจเดินอีกโอ้โหนี่พี่บอยซึ่งมันก็น่าปวดอยู่อะมานอนอะไรแบบเนี้ยดูดินอนเอนก็ไม่ได้โอ้ยคุณพี่สมควรแล้วที่พี่จะปวดหลังคุณผู้ชมวันนี้พี่บอยเดินตามมาตามมาดูเลยค่ะนี่เลยเราเก็บง่ายมากเลยนะอยู่ในสวนหลังบ้านเราก็หยิบมาใช้ง่ายๆ
โอ้ ยังไง โอ้โห ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ
แล้วเธอดูน้ำหนักเบามาก
ว้าว
สาวๆตัวเล็กๆอย่างฉันก็คือยกได้ซึ่งเบาจริงนะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับ ULTRA BED เตียงนอนพับได้สี่ขาสี่ระดับที่สำคัญกางง่ายมากๆมาดูกันค่ะว่าจะกางง่ายขนาดไหนคุณผู้ชมนอกจากนอกจากน้ำหนักเบานะพี่บอยวางไปแบบนี้ใช่ไหมคะใครจะซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่จะซื้อใช้เองซื้อฝากลูกๆไว้ที่หอพักนะได้เลยนี่นะหนึ่ง
ยังไง ครับ เออ โอ้
สอง สามดูความแข็งแรงซะก่อน
ว้า
เสร็จปุ๊บเพื่อความง่ายเพื่อความนอนให้มันสะดวกมากขึ้นนี่เลยวันนี้เราเป็นเตียงแบบ
ว เฮ้ย
ULTRA BED สี่ขา
เพื่อเป็นการรองรับนะครับให้สมดุลถ้าเกิดนั่งปุ๊บไม่มีทางกระดกแน่นอน
อืม ใช่แล้ว เฮ้ยจริงหรือเปล่าปกติถ้าเป็นเก้าอี้สมัยก่อนที่เราเคยนอนของพ่อของแม่ก็คือตีหัวเลยนะคุณผู้ชมดูนะคะ
ลองดู นั่งท้ายกระดกหัว
หนึ่ง สอง สาม
นี
สบายส่บายมั่นใจในการนั่ง ULTRA BED ได้เลย
ครับและที่สำคัญนะครับเข้ามาพร้อมกับฐานขาตั้งนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงเวลาใช้งานด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะ
ส่วนตัวโครงเหล็กแล้วก็ข้อต่อต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็มีการเคลือบ้สีกันสนิมนะครับรับน้ำหนักได้ดีที่สำคัญดูแลได้ง่ายทนทานอีกด้วย
อืม โอ อืม อันนี้อยากลองนอนให้คุณผู้ชมดูมากเลยค่ะปกติถ้าเป็นเก้าอี้แบบเตียงพับสมัยก่อนกว่าจะนอนได้เราต้องเล็งก่อนเนาะว่าต้องนั่งตรงไหนดีมันจะได้ไม่กระดกแต่อันเนี้ยค่ะพอนั่งตรงปลายแบบนี้นะคุณผู้ชมเวลาเราอยากนอนนะคะแบบโอ๊ยวันนี้อากาศดีหรือว่าโอ๊ยง่วงแล้วคุณผู้ชมดูนะนี่เลยเราก็สามารถนอนไปแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้ได้
ลองดูลองดู ถูกต้อง มาเลยจ้ะ อันนี้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะนั่งดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือปรับได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ เอ อ อืม ว้าวเอาลองลองลองนี่
อ่ะลองลุกขึ้นดูเดี๋ยวพี่ปรับให้ นี่ฮะอยากจะนั่งแบบว่าสี่สิบห้าองศา
ค่ะ อืม
นี่
แค่นี้เลยเหรอ
อ่านหนังสือ
ง่ายมาก
ดูหนังฟังเพลงแบบสบายๆครับ
อืมนี่เลยคุณผู้ชมอุ้ยสบายจริงด้วย
และหมอนรองคอนะครับเขาสามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้ตามสรีระเลยนะครับผม
อืม ใช่แล้วแล้วแบบรับกับสรีระเราพอดีเลยอ่ะ
สบายไหม
นอนหรือว่านั่งก็คือไม่ปวดคอเลยนะพี่บอยและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมนอกจากหมอนรองคอเขามีมาให้อยู่แล้วนี่ทิปตบให้ดูเห็นความยืดหยุ่นเขาไหมพี่บอยเนี่ยค่ะทั้งยืดหยุ่นถักทอมาอย่างแน่นแล้วก็แข็งแรงมากๆเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณผู้ชมเนาะจะมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่อันนี้ก็คือสามารถนอนได้สบสบายๆเลยนะคะ
ใช่ โอ้โห
และที่สำคัญค่ะตัวผ้านอกจากถักทอมาอย่างแน่นหนาแล้ว เขาระบายอากาศได้ดีมาก คุณผู้ชมจะนอนนอกบ้านสบายๆชมนกชมไม้ เราแต่งสวนมาอย่างสวยก็นอนได้
จ้ะ
รวมไปถึงการดูแลรักษาความสะอาดก็ยิ่งง่ายกันไปใหญ่เลยค่ะเนื่องจากว่าพอเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นลักษณะผ้าแบบนี้
ว้าว ครับ
สมมุตินะคุณผู้ชมทำน้ำหก หรือว่ามีอะไรหกใส่นิดนึงอะค่ะ
อืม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 
เราแค่ปัดออกนิดเดียวเลยแค่นี้ค่ะก็คือกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว
อ๋อเหรอ
เรามีช่องเก็บของอเนกประสงค์ สมมุติเนาะพี่บอยเคยไหมเรานอนเล่นมือถืออยู่
ยังไง
หรือว่าอ่านหนังสืออยู่แล้วมันแบบมันง่วงอะ
เออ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 
เราไม่รู้จะไปวางไว้ไหน ไปวางไว้ที่ตัวอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราหลับไปก็กลัวทำโทรศัพท์หล่นถูกไหม
เออเออเออ อ๋อจริงจริง
อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยคุณผู้ชมดูนะคะ
ครับ
ช่องอเนกประสงค์ใส่ไปหนึ่ง สอง สามปุ๊บ ลูกๆหลานๆบ้านไหนอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่ก็คือใส่ไว้ในช่องนี้ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ
นี่แต่เดี๋ยวก่อน
อืม อะไรอีกอ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ
เพิ่มความสบายเข้าไปอีกครับ
อ่า วู
ด้วยเบาะรองนอนแบบหนานุ่มนะ
้ วู้
แต่ครั้งนี้มาเป็นแบบสีทูโทนฮะจะสีเทาก็ได้สีน้ำเงินก็ดูสวย
ค่ะ ว้าว อืม ว้าว
วิธีการติดตั้งง่ายๆเลยจ้ะ
ยังไงบ้างคะพี่บอย
แค่ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับผม
เฮ้ย
นี่เขาจะทำตัวล็อกไว้
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
สบายไหม
เฮ้ยเรานิ่มมากพี่บอยโอ้โหเราลองไปนั่งกันไหม
โอ้โห นั่งก็ดีนอนก็สบายอยากรู้ราคาแล้วไหมครับ
แหมราคาไม่ต้องพูดถึงค่ะช็อปกับ ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งทั้งทีนะคะเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันอยู่แล้ว ULTRA BED เตียงนอนพับได้ สี่ ขาสี่ระดับวันนี้พร้อมหมอนรองคอกระเป๋าข้างและเบาะรองนอนหนานุ่มปกติมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แต่ช็อปกับเราวันนี้นะครับที่ ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับช็อปกับเราวันนี้ลดราคายังไม่พอขอแถมเป็นโต๊ะสนามให้อีกหนึ่งตัวเอาไปตั้งแคมปิ้งแบบ
อืม ว้าว
สบายๆกันไปเลย
โอ้โหทั้งหมดนี้นะคะรวมมูลค่าทั้งสิ้นอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ว้าว
บาทเท่านั้นค่ะ
ที่สำคัญนะครับของเรานั้นมีเก็บเงินปลายทางและส่งฟรีทั่วประเทศ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้รีบโทรเลยนะคะที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า ย้ำนะคะความสบายรออยู่ที่หน้าบ้านคุณผู้ชมแล้วโทรเลยค่ะ หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ
บ้านพี่เนี่ยเป็นคนครอบครัวใหญ่เวลารวมญาติทีนึงมาหมดเลยอาเจกอาม่าอาอึ้มอากงโอ้โหที่สำคัญปัญหาคือมาแล้วไม่รู้จะนั่งไหนกันอะ
อืม ค่ะ โอ้ อืม ใช่ไหมพี่
คือจะให้อาม่านั่งเก้าอี้แข็งๆทื่อๆแบบเนี้ยสักพักนั่งได้ไม่นาน
อืม ใช่
ร้องปวดหลัง
โอ๊ย
สงสารเขานี่ถ้าเกิดมี ULTRA BED ตัวนี้ทุกปัญหาจบเลยนะ
จริง อืมถูกต้องแล้วยิ่งสบายมากขึ้นถ้าเวลาญาติๆจะนอนค้างที่บ้านเคยเป็นไหมคะถ้าเราจะไปลงทุนซื้อเตียงใหญ่ๆมารองรับแขกซึ่งนานๆบางทีเขามานานๆมาทีอย่างเงี้ยเราก็ไม่คุ้มแล้วบางทีฝุ่นก็กักด้วยเนาะแต่อันเนี้ยค่ะตั้งแต่เรามี
ใช่ โอ้โห อ่ะถูกต้อง
ULTRA BED กันมาอย่างเงี้ยญาติจะนอนตรงไหนยังไงก็คือสบายหมดเลย
นี่ทิปรู้ไหมจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เราสองคนหรือว่าวัยรุ่นที่กางได้นะต่อให้อาม่าอากงมาที่บ้านนะหรือว่าอยู่บ้านคนเดียวก็สามารถ่กางได้ง่ายนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม อืม ใช
ULTRA BED อันนี้
ค่ะ
ใช้สะดวกกางสบายครับ แค่กางออกมาแค่นี้นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็กางมาทีละขาครับ
โอ้
ทั้งหมดตอนแรกสามขาด้วยกันแล้วก็วางแบบนี้
แค่นี้เองวางปุ๊บ นี่แล้วดูแข็งแรงมากเลยอะค่ะพี่บอย
นี่
แค่นี้ค่ะ
Ultra Bed เนี่ยนะครับสามารถปรับได้ สี่ ระดับด้วยกันนะครับจะปรับแบบ
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานอนราบแบบนี้ก็ได้หรือบางคนบอกว่าฉันอยากจะเอนขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ โอ้
นี่ฮะ
โอ้เราก็
เหมือนกับเป็นการ turn หมอนขึ้นมาหน่อยนึง
ว้าได้หมดเลยเนาะพี่เนาะ
อ่า หรือว่าอยากจะแบบ
อา โอ
นอนเอน้แบบสบายๆเคลิ้มหลับหน่อย้ก็ได้หรืออยากจะนั่งดูหนังสือนะครับ
ก็ได เออ
ดูทีวี
เออ
สี่สิบห้าองศาก็สบายสบาย
เฮ้ย แล้วมันดูแบบสบายในทุกๆมุมเลยอะพี่บอย
อ่า
เออ
อาม่าดูทีวีอยู่จะเผลอหลับยังไงไม่ต้องวิ่งไปวางรีโมท
ค่ะ เออ
ใส่ในกระเป๋านี้ได้เลยจ้ะ
โอ้โฮ ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยอะ
เรียบร้อยแค่นี้เอง
เออโอ้โฮ
คือว่ากางว่าง่ายแล้วเก็บนี่ง่ายกว่าง่ายๆนะครับ
เออ อืม โอ
แล้วก็จะปรั้บนี่ก่อนเลย
ค่ะ
ระดับเนี่ยนะฮะให้มันเป็นปกติ
อา
แบบนี้ครับ พับเข้าไปหนึ่ง step
เฮ้ยโอ้โฮแป๊บเดียวมันจะเสร็จแล้วนะเนี่ย
step ที่สองนี่
เออ ค่ะ สเต็ปที่สองก็คือพับขาเก็บเข้าไปเนาะ ค่อยๆพับได้เลยนะคะคุณผู้ชม
พับแบบนี้และ step สุดท้าย
อ๋อ ฟึ
ก็อย่างนี้สิจ๊ะ
บ เสร็จแล้ว แค่นี้เอง
อืม ส่วนน้ำหนัก
ค่ะ
ให้ผู้หญิงยกสิครับ
แหมเรื่องยกมันต้องหนูอยู่แล้ว
<laughs> ลองดู
เออ นี่ ขอโทษนะ มือเดียวยังได้ เนี่ย มือเดียวยังได้นะคะ และใครที่กำลังคิดว่า อุ๊ย จะเอาหรือไม่เอาดีกลัวไปเกะกะบ้าน
ครับ
คุณผู้ชมดูสิคะ พอพับอะเขาแคบแค่นี้เอง อย่างนี้ก็คือยกไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใช้งานแบบอเนกประสงค์จริงๆ ไม่อยากจะเชื่อ จ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ คุณผู้ชมรีบโทรด่วนเลยนะคะ
Ultra Bed นี้นะครับ ขอแอบบอกนิดนึงได้ไหม
อืม
เหล็กของเขามีความแข็งแรงแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของเนื้อผ้าเนี่ยยังถักทอมาอย่างหนาแน่น
ใช่ อืม ลองเลยเราสองคนนั่งอาจจะแบบอุ้ยน้ำหนักแม่สองคนรวมกันยังไม่เท่าบอยกับทิพย์รวมกันเลยนะจ๊ะ เรามีน้องๆเราสี่คนมาเลยจ้ะลูกนี่เด็กๆเราสี่คนรวมกันน้ำหนักเกินร้อยนะคุณผู้ชม
มาเลยจ้ะ เพื่อนของน้องทิพย์เพื่อนของผมเพื่อนของอาม่า
เออ
อันนี้ลูกชายของอากงเน่
เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชม คือ ULTRA Bed เตียงนอนพับได้สี่ขาสี่ระดับแข็งแรงมากและคุณผู้ชมพี่บอยขานี่ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ด้านล่างนี้
ยังไง
เฮ้ย ตัวผ้าคือทอแน่นจริงคือไม่หย่อนลงมาเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือการแบบพิสูจน์เลยอะว่า
ใช่
ใครที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆเนาะสามารถแบบนอนได้สบายๆแล้วก็มั่นใจในการทิ้งตัวลงนอนได้เลยค่ะ
จะนั่งหัวท้ายก็ไม่กระดก นั่งท้ายหัวไม่กระดก ที่สำคัญนั่งอยู่ตรงกลางสบายสบาย
ถูกต้องค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับ ULTRA Bed เตียงนอนพับได้สี่ขาสี่ระดับพร้อมหมอนรองคอกระเป๋าข้าง และเบาะรองนอนหนานุ่มปกติมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
แต่ราคานี้คุณไม่ต้องจ่ายครับวันนี้คุณช็อปกับ
อืม
ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งของเรา เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ว้าว อืม
และที่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยเราลดราคายังไม่พอนะฮะ
อืม
ขอใจดีแถมหน่อยได้ไหม
ยังไงบ้างคะพี่
คุณจะไปปิกนิก คุณจะมีแค่
อืม
Ultra Bed อย่างเดียว มันไม่ครบ
มันอยากได้อีกอะ
มันจะต้องมีโต๊ะสนามพับได้ วันนี้แถมฟรีอีกหนึ่งชุดไปเลยครับผม
ว้า ว
นี่นะฮะ ว่าง่ายๆไปทั้งทีต้องไปให้ครบครับ
อืม ทั้งหมด นี้นะคะรวมมูลค่าทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายราคานี้ค่ะ เพราะทั้งหมดนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ที่สำคัญเรามีเก็บเงินปลายทางและเราจะส่งฟรีทั่วประเทศ
ว้าว ลดให้ขนาดนี้แล้วยังแถมโต๊ะสนามพับได้ไปฟรีๆอีก แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ กดด่วนเลยค่ะที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า ย้ำนะคะ คุณผู้ชมเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาแค่พันนิดๆเอง โทรเลยค่ะ หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ
แค่คุณมี ULTRA BED เตียงนอนพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับแบบนี้ทำให้ทุกบ้านนั้น happy อย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นรีบกดให้ทันนะคะ และพบกับสินค้าดีๆ โปรโมชั่นดีๆ ได้ใหม่ใน ยี่สิบเก้า Shopping วันนี้ทิพย์และพี่บอยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ